พี่น้องมาเบิงสะอ่อนเวทีรัตนศิลป์ยังว่าป้า เวทีสวยมากพี่น้อง เวทีหกชั้นหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เวทีนั่งร้านหกชั้นของรัตนศิลป์แบบใหญ่เนาะ สะอ่อนรถลำโพงพร้อมนะนี่ รถลำโพงแบบใหญ่เลย เออ รัตนศิลป์ก็จะเอาเปลี่ยนครั้งเนาะ เปลี่ยนมากเลยนะ เออเปลี่ยนเมืองที่ล่ะรถลำโพงรถเครื่องเสียงเขาเจ้า ไม่เอี่ยมอ่องเลย ตอนซ้อน ปาด ไม่อีหลีตัวนี้ อ๋อเขาจะเฮ็ดดีอะไร เฮ็ดเหมือนคือยังของไอ้ของอันพญาสร้างไทยเนาะ เหมือนกันเลย โอเค
วอร์มวอร์ม
สวยแบบ
อย่างนี้
เอออันนี้อันนี้เขาจะเฮ็ดดีนะ อันนี้แบบแขวนตัวนี้ หมุนได้พร้อม ไหน
ข้างหลัง
อ๋อ
ปกติห้อยลงมาอย่างเดียวอันนี้
อ๋อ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 
มีเชื่อมเข้าไปข้างหลัง
เออ
เพื่อความแข็งแรง
โอ้
ไม่มีใครทำ
วอเช็คใช่ป่ะถ้าถ้าเปิดเครื่องเสียงบางทีไรนั่นดังตึมอยู่เด้ ตึมอยู่เด้
ก็เพื่อจะเปิดแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์บ่ ฉากพี่นี่เขาเจ้ากับเฮ็ดงามเนาะ
ละเอียดอ่ะ
เออรัตนศิลป์เปลี่ยนไปอีหลีล่ะ เปลี่ยนไปมากๆเลย ฉันมักอันนี้ไหม ฉันมักป้ายไฟไหมมันเป็นมันมีมิติเนาะ เออ มักป้ายไฟแบบมีมิติไหม รัตนศิลป์เขาเจ้าลงทุนมาเป็นเกือบยี่สิบล้านพี่น้องเอ้ยพี่น้องหมอลำรัตนศิลป์ลงทุนเกือบยี่สิบล้านฤดูกาลนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเลิกหกห้องเอห้องนะห้องเนาะกว้างเวทีใหญ่เวทีไออันป้ายไฟมันเป็นมิติแหมมันเฮ็ดสวยๆคือเฮ็ดสวยๆลงทุนเกือบยี่สิบล้านรัตนศิลป์นะดูเพิ่นเฮ็ดมาเนี่ยเป็นหมอละหมอลำรัตนศิลป์ new version ใหม่ของรัตนศิลป์บ่คิดว่ารัตนศิลป์เพิ่นสิเฮ็ดคักกว่านี้เพิ่นบ่เพิ่นบ่ยอมแพ้พี่น้องรัตนศิลป์เป็นหมอลำดังในตำนานเป็นหมอลำระดับรมครูจริงๆปีนี้เฮ็ดคักเวทีนี่มาตรฐานซ้ำกันกับอีสานนครศิลป์เลยแบบใหญ่เวอร์วังอลังการแล้วก็เฮ็ดคักพร้อม บ่คิดว่ารัตนศิลป์กลับมารอบนี้จะมาแบบ ฉันมาเวลาเพิ่นอันนั้นโชว์แหมอันไฟมันสะอาด เธอว่าบ่
เขาใช้ไฟไฟเป็นรัตนศิลป์ใช้ไฟเป็น
มันแจ้ง
อาร์ จี บี ตัวใหม่
เอ
New version
อฉันมักโลโก้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยป้ายไฟเนี่ยมันมีมิติ
เป็นไฟ
อืม
ปิงปอง
เออเนาะ
ไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี
หรอ
ไฟปิงปองถึงไม่เปลี่ยนสีแต่คือมันมันจะฟุ้งแบบคลาสสิก
อ๋อเนี่ยมักรถลำโพงนี่พี่น้องผู้ใดคิดว่ารัตนศิลป์สิบ่เฮ็ดรัตนศิลป์เป็นหมอลำทุนเยอะมากพี่น้องลงทุนหลายเบิ่งรถรถลำโพงไหมเห็นบ่เนี่ย จักล้านละเฮ็ดใหม่พร้อมเฮ็ดใหม่เพิ่น ฉันว่าลงทุนยี่สิบกว่าล้านเกือบสามสิบนะ
สามสิบมาแน่ๆ
อืม โอ้ยอมใจเพิ่นหลายคนบอกคิดว่ารัตนศิลป์สิเปลี่ยนมาคักขนาดนี้ฤดูกาลนี้เปลี่ยนมากๆจริงๆเปลี่ยนอีหลีเนาะ
แม่น ว่าได้ยินข่าวว่าไมค์เบิดห้าแสนพู้นเดะ
เออเฉพาะไม้หน่อยสี่แสนเกือบห้าแสนปฏิโทหนึ่งหันหัวหน้ายามาคอยเปลี่ยนไม้มาอันสี่แสนเกือบห้าแสนมาสั่นมามาโพดโพดแต่ว่ารัตนศิลป์ฉันว่าเป็นหลายคนบอกว่าโอ้รัตนศิลป์เพิ่นบ่เฮ็ดดอกมันเป็นหมอลำโบราณบ่แม่น
เปลี่ยนไฟใหม่เบิด กันน้ำเบิด
โอ้ยอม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 อีหลีเออผู้ใดว่าฉากบ่งามฉันว่าฉากงามเด้ฉาก
สมส่วนสวย
อืมคือคือคือรัตนศิลป์ไม่ตายฉากฤดูกาลนี้รัตนศิลป์ไม่ตายฉากเลยอ่ะจอกะจอกะบ่ขี้ร้ายเนาะเธอว่าบ่
จอใหม่
โอ้ผู้ลงคนแบบว่ารัตนศิลป์สิสิเฮ็ดแบบเก่าบ่คือเก่าเพราะว่ามาเห็นมื้อนี้ปฏิโทเปลี่ยนไปเยอะเนาะ
เยอะ
ปีวังหันวางโควิดหันจักห้องนางล้านเก้าที่ลงกรุงเทพใช่ไหม
สิบ ไม่ถึงสิบ
ฮะ สิบบอกสิบสิบเอ็ดห้องนางล้าน
ประมาณสิบไม่เกิน
อันนี้แบบใหญ่มากเลยมันใหญ่มากเวทีเท่ากับอีสานนครศิลป์เป๊ะเลยเท่ากันเลยเวทีกว้างมากเวทีมาตรฐานพร้อมใหญ่มาตรฐานใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวอันเดียวกันเลยพี่น้องเวทีอันเดียวกันแบบสวยเออนี่ล่ะนี่นัตนรัตนศิลป์บ่ใส่คำว่ามิติใหม่พี่น้องรัตนศิลป์ new version ลุคใหม่ของรัตนศิลป์ก็จะเป็นกลิ่นอายของรัตนศิลป์เหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่รัตนศิลป์พี่น้องเอ้ยเมื่อลดลำโพงทีหลังมันลงทุนเกือบเกือบสามสิบล้าน
รถมีจะไหม้
รถมีอีก <laughs> มันเป็นขีดตมหมดสุดนี่
ติดลมอยู่
รถติดลมค่ะ
สวัสดีค่ะลงทุนสามสิบล้านตีรัตนศิลป์น่ะคือเฮ็ดคักแถมเอาอีนี้เลย
สวัสดีค่ะ ปีนี้จะยินเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดจังคักเฮ็ดแหน่ไหมค่ะ
สามสิบล้าน
แม่นค่ะว่าสามสิบล้าน
ป๊า ด ตั๋วบ่นี่สามสิบล้านอีหลีบ่นี่
อันสามสิบสามสิบกว่าล้านอยู่ค่ะ อีกล้านหนึ่งมันอยู่นี่แหละ
สามสิบเอ็ดคือที่ว่า
เออ
บ่คิดเฉพาะไม้แล้วว่าจักแสนก็ห้าเกือบห้าแสน
แม่นค่ะแต่แต่แต่ไม่ไม่บ่แม่นหาอันอันหาแสนเลยค่ะ
ป๊าดเพิ่นคือ
มันมันมันเลยไปหลายก็นะเพิ่นสร้างสร้างหลายตัว
อ้าวติ อ๋อเพิ่นคือกล้าลงทุนคักปานนั้นแท้เพิ่นว่าจังได
เพิ่นสร้างหลายตัว เพิ่นว่า เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่าปีนี้นั่นเฮาเฮ็ดมันคาคาเฮ็ดตอบให้พี่แท้แท้น้อง
อืม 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 อืม
เพิ่นมาเบิ่ง
อ๋อ
มาเบิ่งมาแย่งไหมค่ะ
นี่คือสิ่งที่เพิ่นว่าเพิ่นอยากคือกล้าลงทุนสามสิบกว่าล้าน
แม่นค่ะ แม่นเพิ่นกล้าลงทุนกันย้อนว่าอยากไอ้ตอบแทนผลงาน เอาผลงานตอบแทนพี่น้อง ให้พี่น้องได้เสพสิ่งที่ว่ามันดีๆให้มันม่วนๆจังซี่ไหมค่ะ
อืม รัตนศิลป์บ่คือเก่าต้องมาเบิ่งแม่นบ่
เอ้า แม่นค่ะรัตนศิลป์นี่บ่คือเก่ามันบ่มีแต่ว่าขนาดไอ้ตัวนี่สามสิบล้านเด้อค่ะ
เออมีหยังแหน่
เพราะว่าแต่ขนาดสุดคนนี่สั่งมาจากต่างประเทศพุ่นค่ะ
ปาด
เพิ่นสั่งมาจากต่างประเทศ
ลงไหมติ
เรื่องลงใหม่เบิดสุสิ่งสุอย่าง
ฮะ
บุคลากรจะมีเข้ามาเสริมมาใหม่
บ่ฮู้ข้อยอยากฮู้ข้อยอยากฮู้ว่า
ค่ะ
รัตนศิลป์คือการลงทุนแล้วเป็นหยังคือสั่งใหม่ๆอีหยังใหม่ปานนี้อะเว้าสู่ฟัง
อันเพิ่นที่
มีหยังแหน่เพิ่นเฮ็ดหยังใหม่แหน่
อันเพิ่นเฮ็ดนี่หนึ่งก็คือหนึ่งระบบเสียง
อืม
ระบบเสียงแล้วก็ระบบเวทีอย่างต่าง
อันรถลำโพงนี่บ่เนี่ย
รถลำโพงเพิ่นก็เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่เบิดใหม่ลงใหม่เบิดสุสิ่งสุอย่างค่ะ
เครื่องเสียงก็ลงใหม่ติ ปะติโธ่
อันนี้โดยตรงไปลงที่ว่าไปลงกรุงเทพฯที่ว่ารถเงียบรถเงียบไหมค่ะ
เออ
แล้วก็เพิ่นจะออกรถใหม่อีกมันรถอันมิกค่ะรถมิก
อ๋อ ย้อนหยังอ่ะ มีแต่เจ้านี่ตัวเก่า
เนี่ย
อ่ะเพิ่นเฮ็ดใหม่เบิดเพิ่นคือบ่เปลี่ยนมาเพิ่นคือบ่เปลี่ยน
แม่น เพิ่นอันใดคะ
เพิ่นคือบ่เปลี่ยนเจ้านี่แหมเจ้าเก่าเนี่ย
ว้ายเปลี่ยนบ่ได้
เอาติ
มันเป็นมันมันเป็นว่าเป็นลูกน้องเพิ่นแล้วเออเพิ่นฮักเพิ่นแพงเนี่ยเปลี่ยนบ่ได้ค่ะ
อ๋อมีอีหยังในรัตนศิลป์เว้าสู่ฟังแหน่
มันบ่มาแต่เป็นด้านบุคลากรค่ะ
บ่
บ้านบุคลากรพวกศิลปินนะใหม่ๆก็เข้ามาหลายหลายแต่คนหน้าตาดีๆ
เอาติ
เสียงหวานม่วน
ที่ที่ที่บอกว่ารัตนศิลป์หมอลำผู้เฒ่าบ่แม่นแม่นบ่
บ่บ่แม่นอันผู้เฒ่าเนี่ยก็เฮาก็มีไว้อยู่เพื่อเอาใจผู้เฒ่า
เออ อ๋อ
วัยรุ่นเฮาก็มีวัยรุ่นเฮ็ดตะออแต่แอะอยู่ค่ะ
อ
เออืมันบ่แม่นอันเปรอเปเตอนะมันเฮ็ดตะออแต่แอะอยู่ค่ะ
ม อือๆๆอ๋อพอเห็นฉากแล้วเห็นเวทีแล้วเห็นไฟ
แม่น ค่ะ
เพราะว่าแม้กระทั่งป้ายไฟยังมันยังเฮ็ดใหม่ติอันเก่าเอาทิ่มติ
ป้ายไฟก็เฮ็ดใหม่ ป้ายไฟ อันเก่าเพิ่นก็เฮ็ดใส่โรงละคร เพิ่นเฮ็ดใส่โรงละครมีโรงละครอีกค่ะ
อ๋อ เอาติรัตนศิลป์มีโรงละครติ
มีค่ะมีโรงละครอีกมีโรงละครเดี๋ยวนี้กำลังบูรณะไอ้
อ๋อ
ต่อเติมยังให้มันสมบูรณ์แบบอยู่ค่ะ เพราะว่าคันว่างจากหันเพิ่นก็สิได้เฮ็ดใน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 ส่วนโรงละคร
อ๋อ เว้าถึงว่าแฟนเพลงแฟนคลับของรัตนศิลป์รุ่นเก่าๆ
แม่นค่ะ
ที่บ่เคยตามรัตนศิลป์เวอร์ชันใหม่เด้อนี่เวอร์ชันใหม่
เวอร์เป็นตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันใหม่
อืม
จากปกติเพิ่นสิมีแต่ว่าล่ำเรืองล่ำเป็นล่ำเนาะบัดนี้บัดทีนี้พอมายุคใหม่นี่ว้ายพี่น้องเอ้
อืม เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้
ยผมก็บ่อยากสิเว้า
เอาเว้าซะแหม
เด้าจะว่าแอวสิรุดอยู่เบิดคืนน่ะโลดเต้ยน่ะนะ
เอาเต้ยติ ประเภทเต้ยบ่บ่
แม่นเต้ยกินขาดคือกัน
ก่อนเต้ยมาม่วนนี่คนมาบ่แม่นรถสิบล้อพุ่นติ
แม่นก่อน แม่นโดยเฉพาะก่อนเต้ยนี่บ่แม่นก่อนเต้ยธรรมดาออกจากปลายปากกาของแม่ครูชวาลา
ฮะ เพิ่นเอาแบบใด เอาติ
แม่นมีก่อนเตยเพิ่นเพิ่นสิเตรียมตัวคอดไว้ๆนี่
อ๋อ
มีหลายๆซิงเกิลหลายๆผลงานเพลงนักร้องเพิ่นเขามาใหม่เพิ่นก็มีน้ำเสียงดีเนาะเพิ่นก็เอาเขามาร้องมาล่ำในผลงานเพลงเพลงเพิ่นปลายปากกาเพลงแม่ครูชวาลา
อืม อืม อ๋อ เจ้าเจ้ามาอยู่รัตนศิลป์จักปีแล้ว
อ่ามาอยู่รัตนศิลป์นี่ตั้งแต่ปีหง
ปีหงส์
แม่น
หงส์อาทิตย์โตๆขึ้นนั่นบ่โอ้ประมาณ
แต่พระเจ้าสิบทิศแม่ค่ะผู้ชนะสิบทิศปี
ประมาณปีใดวะ ห้าเท่าไหร่
ปีห้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดห้าแปดปีหงค่ะ
เอาเจ้าคิดว่ารัตนศิลป์สิมีมื้อนี้บ่มีมีวิธีแบบนี้บ่
มีตอนแรกก็บ่บ่เขามาก็บ่เคยคิดจะเทียว่าสิมีมือนี้สิเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบมือนี้จะเทีย
อืม อ๋อ
ไปยุบไปยุมาจังไดเปลี่ยนข่าวจับหันจับนี่เปลี่ยนข่าวเปลี่ยนหาอ้ายบ่แม่นเว้าพื้นเด้อหัวหน้า เปลี่ยนแปลงหันหันเปลี่ยนแปลงหมู่นี้
อืม
บ่ว่าแต่แต่ระบบระบบการดูแลเพิ่นก็เปลี่ยนแปลง
อืม อืม
เปลี่ยนแปลงหลายจากดูแลนี่เพิ่นสิดูแลเพิ่นตุ่มออกบ่สุคนบ่แต่อยู่ยานวานยาอิหยังเพิ่นดูแลเบิดผู้ใดเป็นเจ็บเป็นไข้เป็นอุ่นเป็นแอนก็ได้
อืม อื ม นี่คือสิ่งรัตนศิลป์ที่เปลี่ยนแปลงฤดูกาลนี้
แม่นค่ะ แม่นค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
ยายแหล่เนี่ยก็มีซิงเกิลใหม่พอ
เอาตีเอา
แม่นเพราะว่า
เจ้าก็เป็นนักร้องนะยาย
อ้าวตอนแรกก็ว่า
นายจังสิก็ได้ร้องน้ำมูตีเพลงน่ะ
เอาเขาเจ้าว่าหน้าหัวลุ้นๆนี่ร้องร้องเพลงกันหน้ามาสิมวนคือยังคือยังเพลินบ่คั่นน่ะพอเอาไปร้องอีหลีว้ายพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิเว้าก็นางซ่านซาบลาบอยู่
เออ เปิดเบิ้งหมู่ใดบ่สุดท้ายอ่ะเปิดเบิ้งหมู่ใดนี่เอาส่วนพี่น้องไปเบิ่งเปิดฤดูกาลตัวเด้อเปิดฤดูกาล
อ่า เปิดวงนี่เปิดวงวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสามตุลาอยู่บ้านพัก
อยู่ไส อืม
หมุมวงหมอลำรัตนศิลป์อินตาทยาราชจ้ะ
อ๋อ
คันพี่น้องอยากฮู้ว่าความเปลี่ยนแปลงมันเป็นจังไดเนาะเนาะยายหันเนาะฟ้าวเขามาเบิงจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ชาวหมอลำรัตนศิลป์เนาะค่ะเนาะเออ
อืม เออ ขอถามเนี่ยว่าลงทุนสามสิบกว่าล้าน
ว่า
เว้าอีหลีหรือเว้าอีหลิน
อุ้ย บ่แม่นเว้าอีหลีเว้าอีเหลนดิมันแม่นความจริงจ้ามันแม่นความจริง อัน คันวงนี้บ่พอเขาก็ไปนับหน้าใส่ไว้
จังใดฝากไปถามหัวหน้ายาเด้อว่า
จ้าแม่น
ลงทุนสามสิบกว่าล้านอีหลีตีฤดูกาลนี้
อันเดียวเอาจังซี่
อืม อืม
เดี๋ยวยายหันเดี๋ยวยายแหล่นี่สิไปถามเบิ่งคักๆสิบ่ถามแต่หัวหน้าสุริยาดิสิถามหอเจียนพี่เจี๊ยบสิทธิ
อืม เออ อืม
ทิติมา
อืม
เอิ้นง่ายๆว่าสิทธิ์พี่
อืม
ว่าเพิ่นได้ลงคักลงแหน่บ่แต่ว่าสังเกตเบิ่งคักๆแล้วนี่เป็นแต่ลงสามสิบล้านที่ยังควมเพิ่นว่าอีหลีล่ะก็เว้ามาคำใดก็จ่ายเงินยามนั้นจ่ายเงินนำจ่ายเงินนำวิ่นหัวนำเงินเราจ่ายจ่ายจ่ายค่านั้นค่านั้นก็
อ๋อ อืม อ๋อ เบิ่งติล่ะ
ค่ะเบิ่งนี่ค่ะ
มันบ่แม่นน้อยๆเดะรัตนศิลป์ใหญ่อีหลีเดะโอ้
โอ้อ่ะ พระราชวังแต่ตั้งแต่โดมก็พอแห้งแล้วเนาะค่ะเนาะสูงสง่าอันนั้นอันนั้นก็มันอันนี้ก็เป็นเสาเนาะค่ะเนาะ
อืม เออ อืม
บ่เป็นเสาซิงสาดิ
ข่อยงามรถมีไอ้รถไอ้เครื่องเสียงเขาเจ้าเฮ็ดดีๆเนาะนี่เห็นบ่ให้รถดีเขาเจ้า
เออ แม่นค่ะ มันพับได้พับพับขึ้นพับลงพับพับขึ้นพับลงค่ะก็เสียผ้าผุนตัวพับได้พับมาก
อื มอืมๆๆเอาขอบคุณ
ค่ะ จ้าจังใด้ก็ยายแหลกก็ขอฝากขอบคุณแฟนคลับ
หลายๆเด อ
เอฟ ซี ของยายหันนะคะช่องช่องยายหันเนาะค่ะเนาะอ่าจังใดก็ขอฝากไว้ในเด้อค่ะเป็นกำลังแรงใจให้ชาวรัตนศิลป์อินตาทยาราชนี่เด้อค่ะหมอลำวงนี้พร้อมสิเสนอผลงานใหม่ๆสิ่งแปลกใหม่ให้พี่น้องได้รับชมไปเรื่อยๆทุกเวลาเด้อค่ะขอบคุณค่ะ